เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกับข้อ 32 กันเลย ข้อ 32 นะคะ โจทย์ถามว่า เมื่อเริ่มจากกลูโคสสารใดเป็นสารตั้งต้นแรกสุดของแต่ละขั้นตอน ซึ่งแต่ละขั้นตอนนะคะเขาก็ใน choice ก็กำหนดมาว่าเป็น Electron Transport System Pyruvate Oxidation และ Krebs Cycle แต่ละ choice นะคะก็บอกว่าสารตั้งต้นของ Electron Transport System เนี่ยเป็น NADH บวก H บวกบ้าง หรือว่าเป็น FADH2 บ้างนะคะ และ อีก choice หนึ่งก็บอกว่าเป็นทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง NADH บวก H บวกและ FADH2 ส่วนสารตั้งต้นแรกสุดในขั้นตอน Pyruvate Oxidation นะคะก็บาง choice ก็บอกว่าเป็น Acetyl Coenzyme A บาง choice ก็บอกว่าเป็น Pyruvic Acid ค่ะ และสำหรับขั้นตอน Krebs Cycle นะคะก็ บาง choice ก็บอกว่าเป็น Pyruvic Acid บาง choice ก็บอกว่าเป็น Acetyl Coenzyme A นั่นเอง อ่ะ กลับมาดูที่โจทย์นะคะ แต่ละขั้นตอนที่โจทย์เขาให้มาเนี่ย มันล้วนเป็นขั้นตอนในกระบวนการหายใจระดับเซลล์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าการหายใจระดับเซลล์นะคะ มีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง และแต่ละขั้นตอนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถตอบได้เนอะว่าสารใดเป็นสารตั้งต้นแรกสุดของแต่ละขั้นตอนนะคะ เพราะฉะนั้น พี่เนี่ยก็จะพาน้องๆนะคะ มาดูขั้นตอนการหายใจระดับเซลล์กันก่อนเลย การหายใจระดับเซลล์นะคะ หรือว่า cellular respiration การหายใจระดับเซลล์เนี่ยก็แบ่งเป็น2แบบนะคะ คือเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนกับ ไม่ใช้ออกซิเจนค่ะ สำหรับการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนเนี่ย มันจะประกอบด้วยขั้นตอนย่อยทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะ ส่วนถ้าเป็นไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย มันจะมีแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้น ก็คือขั้นตอนไกลโคไลซิสนะคะ แต่ว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ย ขั้นตอนพวกนี้เนี่ย Electron Transport System Pyruvate Oxidation และ Krebs Cycle เนี่ย มันก็จะเป็นขั้นตอนที่อยู่ในการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไปโฟกัสกันที่การหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะของการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจน ขั้นตอนแรกก็คือไกลโคไลซิสนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่กลูโคส กลูโคสนะคะจะถูกเปลี่ยนเป็นสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า 1,3-bisphosphoglycerate ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย 1,3-bisphosphoglycerate นะคะก็จะถูกเปลี่ยนเป็น 3-phosphoglycerate โดยขั้นตอนในการเปลี่ยนนะคะ มันก็จะมี ADP เนี่ยมารับฟอสเฟตอีกหมู่หนึ่งแล้วกลายเป็นสารพลังงานสูงนั่นก็คือ ATP นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ 3-phosphoglycerate จะถูกเปลี่ยนเป็นฟอสโฟอีนอลไพรูเวตค่ะ และสุดท้ายมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ไพรูเวตก็ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายของกระบวนการนี้นะคะ โดยขั้นตอนที่จะเปลี่ยนจากฟอสโฟอีนอลไพรูเวตไปเป็นไพรูเวตเนี่ย ก็จะมี ADP ค่ะมารับหมู่ฟอสเฟตแล้วก็กลายเป็น ATP เช่นเดียวกัน อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในขั้นตอนแรกก็คือไกลโคไลซิสนั่นเอง ต่อมา เรามาดูกันอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะก็คือขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือ pyruvate oxidation ค่ะหรือว่าเรียกว่าขั้นตอนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A ก็ได้ สำหรับขั้นตอนที่2นะคะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากขั้นตอนแรกเนี่ยมาใช้ต่อเลย ก็คือเราจะนำไพรูเวตนะคะมาใช้ต่อ ไพรูเวตเนี่ยเป็นสาร C3 ใช่ไหม มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสารอีกตัวหนึ่งค่ะโดยขั้นตอนในการเปลี่ยนนะคะก็จะ มี NAD บวก มารับอิเล็กตรอนค่ะแล้วก็กลายเป็น NADH บวก H บวกนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์1อะตอมด้วย เดิมเนี่ยไพรูเวตเป็นสาร C3 ใช่ไหมเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไป1ตัวก็เหมือนกับว่าเสียคาร์บอนไป1อะตอมเพราะฉะนั้นนะคะสารที่ได้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นสาร C2 ใช่ไหมเพราะว่า C3 แล้วมันเสีย C ไปอีก1ตัวก็เลยเหลือเป็นสาร C2 นั่นเอง ซึ่งสาร C2 หรือสารคาร์บอน2อะตอมตัวเนี้ยก็มีชื่อว่า อะซิทิลโคเอนไซม์ A นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็น ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่ได้มาในขั้นตอนที่2หรือว่า pyruvate oxidation นั่นเองค่ะ จบไป2ขั้นตอนแล้วนะคะเราก็มาต่อกันที่ขั้นตอนที่3ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะเราจะเรียกว่า Krebs Cycle หรือว่าวัฏจักรเครบค่ะ สำหรับ Krebs Cycle นะคะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากขั้นตอนที่แล้วเนี่ยก็คือ Acetyl Coenzyme A มาใช้ต่อ เราจะนำ Acetyl Coenzyme A ที่เป็นสาร C2 เนี่ย ไปรวมกับ ออกซาโลอะซิเตตหรือว่า OAA นะคะที่เป็นสาร C4 สาร C2 รวมกับสาร C4 เนี่ยก็จะได้เป็นสาร C6 ใช่ไหมซึ่งสาร C6 ตัวนี้มีชื่อว่าซิเตรตค่ะ หลังจากนั้นนะคะซิเตรตก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกลายเป็น ไอโซซิเตรต ซึ่งมันก็ยังเป็นสาร C6 เหมือนเดิม ไอโซซิเตรตค่ะก็จะถูกเปลี่ยนแปลงต่อไปโดยขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะก็ จะมี NAD บวก มารับอิเล็กตรอนกลายเป็น NADH บวก H บวก แล้วก็มีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไป1โมเลกุล จากเดิมเนี่ยเป็นสาร C6 มันสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไป1โมเลกุลก็เหมือนกับว่ามันเสียคาร์บอนไป1อะตอมใช่ไหม เพราะฉะนั้นจากเดิมสาร C6 เสียคาร์บอนไป1อะตอมมันก็จะได้ออกมาเป็นสาร C5 นั่นเองซึ่งสาร C5 ตัวนี้นะคะจะมีชื่อว่า แอลฟาคีโตกลูตาเรตค่ะ ต่อมานะคะแอลฟาคีโตกลูตาเรตก็จะถูกเปลี่ยนเป็น สารตัว ต่อไปค่ะ โดยขั้นตอนในการเปลี่ยนเนี่ย ก็จะมี NAD บวกมารับอิเล็กตรอนเหมือนเดิม ได้เป็น NADH บวก H บวกค่ะ แล้วก็เกิดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์1โมเลกุล เหมือนเดิมเลย เดิมเนี่ยเป็นสาร C5 เกิดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์1โมเลกุล ก็เหมือนกับว่าสูญเสียคาร์บอนไป1อะตอม เพราะฉะนั้นนะคะ สารผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนนี้เนี่ย ก็จะเกิดเป็นสาร C4 นั่นเอง โดยสาร C4 ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ซักซินิลโคเอนไซม์ A ค่ะ แล้วสาร C4 ตัวนี้นะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่อไป โดย จะมี ADP เนี่ยมารับหมู่ฟอสเฟตอีก1หมู่ แล้วก็กลายเป็น ATP นั่นเอง จะสังเกตว่ามันไม่มีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสารตัวใหม่ที่ได้เนี่ยก็จะมีคาร์บอน 4 อะตอมเหมือนเดิมค่ะ โดยจะมีชื่อว่า ซักซิเนต โดยซักซิเนตนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยน โครงสร้างต่อไป โดย จะมี FAD มารับอิเล็กตรอนค่ะ แล้วก็กลายเป็น FADH2 จะสังเกตว่ามันก็ไม่มีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์อีกเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้นสารตัวใหม่ที่ได้เนี่ยก็เป็นสาร C4 เหมือนเดิมค่ะ โดยจะมีชื่อว่า ฟูมาเรต และฟูมาเรตนะคะก็จะ ถูกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอีก โดยมีน้ำเนี่ย เข้ามาเติมในโมเลกุล กลายเป็นสารตัวใหม่ที่มีชื่อว่า มาเลต แน่นอนว่ามันไม่มีการสูญเสียคาร์บอนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมาเลตก็เป็นสาร C4 เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะมาเลตค่ะ ก็จะถูกเปลี่ยนกลับไปเป็น OAA หรือว่าออกซาโลอะซิเตตเหมือนเดิม โดยขั้นตอนในการเปลี่ยนเนี่ยก็คือจะมี NAD บวก มารับอิเล็กตรอนแล้วได้เป็น NADH บวก H บวกนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือขั้นตอนที่เกิดขึ้นในกระบวนการ Krebs Cycle หรือว่าวัฏจักรเครบค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการหายใจระดับเซลล์ ก็คือขั้นตอนที่ 4 Electron Transport Chain หรือว่า Electron Transport System นั่นเอง สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ จะมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนต่างๆค่ะจาก NADH และ FADH2 แล้วก็ ทำให้มันเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปของ ATP ค่ะ โดย ขั้นตอนนี้นะคะมันจะเกิดขึ้นบริเวณเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรีย หรือว่า inner membrane ของไมโทคอนเดรียนั่นเอง โดยการสร้าง ATP ตามขั้นตอนนี้นะคะเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าเคมีออสโมซิสค่ะ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นดังนี้ก็คือ มันจะมี ตัวรับอิเล็กตรอนนะคะก็คือ NADH และ FADH2 เนี่ย จะส่งอิเล็กตรอนผ่านตัวรับอิเล็กตรอนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ ระหว่างที่มันมีการส่งอิเล็กตรอนผ่านตัวรับอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีพลังงานเกิดขึ้นในระหว่างการถ่ายทอดอิเล็กตรอนค่ะพลังงานในส่วนนี้จะถูกนำไปใช้ในการปั๊มโปรตอนเข้าไปสะสมที่บริเวณช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มไมโทคอนเดรียหรือว่า intermembrane space ค่ะ ค่อยๆเขียนนะ พอโปรตอนเนี่ยมันถูกปั๊มไปสะสมที่ช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มไมโทคอนเดรียหรือ intermembrane space เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดพลังงานศักย์สะสมอยู่ภายใน intermembrane space เป็นจำนวนมากค่ะ แล้ว เหตุการณ์ต่อมานะคะ โปรตอนที่ถูกสะสมอยู่ภายใน intermembrane space เป็นจำนวนมากเนี่ย จะเกิดการไหลกลับเข้ามาในเมทริกซ์ผ่านทางเอนไซม์ ATP synthase นั่นเอง ซึ่งการไหลกลับเข้ามาในเมทริกซ์นะคะ มันจะมาพร้อมกับการที่เกิดการปลดปล่อยพลังงานออกมาใช้ในการรวมกันของ ADP กับหมู่ฟอสเฟต แล้วก็กลายเป็น ATP ขึ้นนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเขียนนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับกระบวนการเคมีออสโมซิสนะ มันจะเริ่มจากการที่มี NADH กับ FADH2 เนี่ยส่งอิเล็กตรอนผ่านตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆค่ะ และระหว่างที่มีการส่งอิเล็กตรอนผ่านตัวรับอิเล็กตรอนเนี่ย มันจะมีพลังงานเกิดขึ้น ซึ่งพลังงานที่เกิดขึ้นเนี้ย มันจะถูกนำไปใช้ในการปั๊มโปรตอนเข้าไปสะสมที่ intermembrane space นะคะ หลังจากนั้น พอโปรตอนมันเกิดการสะสมอยู่มากๆมากๆเนี่ย มันก็จะเกิดการไหลกลับเข้าสู่เมทริกซ์ผ่าน ATP synthase พร้อมปลดปล่อยพลังงานออกมาค่ะ ซึ่งพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ย มันจะนำมาใช้ในการรวมกันของ ADP รวมกับหมู่ฟอสเฟต แล้วก็ได้เป็น ATP ซึ่งเป็นสารพลังงานสูงที่เราต้องการนั่นเอง สำหรับกระบวนการสร้าง ATP แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า oxidative phosphorylation ค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขั้นตอนของ Electron Transport Chain นะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็รู้จักทุกขั้นตอนนะคะของกระบวนการหายใจระดับเซลล์ไปหมดแล้วเนอะ ทั้ง Glycolysis Pyruvate Oxidation Krebs Cycle แล้วก็ Electron Transport Chain ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันดีกว่าค่ะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่าถ้าเริ่มจากกลูโคสสารใดจะเป็นสารตั้งต้นแรกสุดของแต่ละขั้นตอนใช่ไหม เรามาดูที่ Electron Transport System กันก่อน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย Electron Transport System หรือ Electron Transport Chain นะคะ มันจะเริ่มจากทั้ง NADH และ FADH2 ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้น choice 1กับ choice 2เนี่ยมันมีแค่ NADH choice 3กับ choice 4ก็มีแค่ FADH2 แต่ choice 5เนี่ยมันมีทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง NADH และ FADH2 เพราะฉะนั้น choice 5เนี่ยก็ เป็นคำตอบที่น่าจะถูกมากกว่าใช่ไหม แต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูของ pyruvate oxidation เนอะ pyruvate oxidation ค่ะก็คือ ขั้นตอนที่ 2 ใช่ไหมสารตั้งต้นของมันก็คือ pyruvate หรือว่า pyruvic acid นั่นเอง ซึ่ง choice 5เนี่ยก็ถูกต้องนะคะบอกว่าเป็น pyruvic acid เนอะ และ อันสุดท้ายนะคะ Krebs cycle สารตั้งต้นของ Krebs cycle เนี่ยก็คือ acetyl coenzyme A นั่นเอง ซึ่ง choice 5เนี่ยก็ ระบุได้ถูกต้องนะคะว่าเป็น acetyl coenzyme A เพราะฉะนั้นสำหรับข้อ 32 นะคะ ข้อที่ระบุว่าเป็นสารตั้งต้นแรกสุดของแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องเนี่ยก็คือ choice 5นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เขามีการพูดถึงการหายใจระดับเซลล์ใช่ไหมแล้วก็ถามถึงสารตั้งต้นแรกสุดของแต่ละขั้นตอน เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆเนี่ยควรจะรู้ก่อนว่า การหายใจระดับเซลล์เนี่ยมีกี่ขั้นตอนและแต่ละขั้นตอนนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเนอะถึงจะสามารถทำโจทย์แนวๆนี้ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง